สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศงานบางกอก อิมพอร์ตคาร์แอนด์ยูสคาร์โชว์ ณ อิมแพ็คเมืองทองธานีนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ฮอสิบเอ็ด สิบสอง นะครับ จัด สอง ฮอนะครับสำหรับ บรรยากาศในงาน used car นะครับครับแอดมินก็มา เริ่ม นะครับทำคลิป บรรยากาศนะครับ ตั้งแต่ ช่วงเปิดงานเลยนะครับ ช่วงที่จะรอเข้าไปดูข้างในก็ มาดูเปิดงานกันก่อนนะครับอันนี้คือบรรยากาศในการเปิดงานนะครับ อันนี้ บุคคลสำคัญของงานนะครับ ตรงนี้ก็คือเจ้าของงานนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆ ก่อนที่จะ ตัดริบบิ้นนะครับเขาก็จะมีนี่ฮะพิธีกร และประธานเปิดงาน ตรงนี้เปิดแล้วก็อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง นับ นะครับ นับเวลา ถอยหลังนะครับ เปิดงานนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับแอดมินปิดเสียงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดงานเนี่ย แต่ละคนก็ต้องใช้เสียงกันนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงใครบ้างก็เลยขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับ เป็นช่วงของการนับถอยหลังนะครับ ก็เลย เสียงดังไปนิดนึง สิ้นสุดนะครับ การเปิดงานก็แอดมินให้ดู บรรยากาศพิธีการเปิดงานนะครับ เป็นที่เรียบร้อย นะพูดง่ายๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ แอดมินก็เดินเข้ามาข้างในพร้อมๆกับสื่อมวลชน แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ เมื่อสักครู่นะครับ ก็เดินเข้ามาข้างในสำหรับงาน used car นะครับ หรือว่างาน รถมือสองนะก็ได้นะครับ ภาษาบ้านๆมือสองรถ second hand แล้วก็ มีรถนำเข้านะครับ ตรงนี้เขามี รถนำเข้ามา ไม่ได้โชว์นะครับเอามาจะขายหรือว่าจำหน่ายด้วยนะครับ ทั้งสองอย่างนั่นแหละนะฮะ ใครสนใจก็มาได้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ เดือน นี้แหละนะครับ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ คน ทั่วไปก็ คงจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็น กลุ่มของคนที่ ที่มาดูนะครับ เปิดงานแล้วก็น่าจะเป็นสื่อมวลชนกับ เจ้าหน้าที่บริษัทหรือว่าบุคลากรของคนจัดงาน พร้อมทั้งพนักงานที่จะแนะนำรถรุ่นต่างๆ ตรงนี้อันนี้ นี่ก็จะเป็นรถ ต่างๆนะครับ รุ่นต่างๆ รถ นำเข้าแล้วก็รถ ในประเทศก็มีนะครับ ตรงนี้ราคาก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ สำหรับใครนะครับมองรถมือสองหรือว่ารถนำเข้านี่ก็สามารถมา ดูแล้วก็จับจองกันได้เลยนะครับ ในงาน มีทั้งสดแล้วก็ผ่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้แหละบรรยากาศก็ คนก็อย่างนี้ฮะ รถ ตลาดนะครับ หรือว่ารถ เอ่อไม่ใช่รถนำเข้านะรถทั่วๆไปเนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ อันนี้เขาการันตีด้วยนะครับ มีการันตีด้วยนะครับ ว่าคุณภาพ เช็คมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็พูดตาม นะครับ เจ้าของงานเขาพูดอันนี้รถนอกนะครับยี่ห้ออะไร ยี่ห้อไหนกันบ้างเนี่ย ก็ ใครสนใจก็เข้ามาชมในงานได้นะครับ จัด ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ เดือนนี้แหละนะครับ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ย รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ ครับ บาง บางยี่ห้อแอดมินก็ จำได้นะครับ เมื่อสักครู่มีโฟกอันนี้ก็ สีสดสดสวยๆนี่ก็มา สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะครับรถ นอกนะครับนำเข้าหาดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้บรรยากาศโดยทั่วๆไป เนี่ยฮะตรงนี้ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาอยู่นะครับ ขาสั้นก็จะเป็น คนทั่วไปนะครับเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับฮาร์เลย์เด วิสันนะครับ ตรงนี้ ฮาร์เลย์นี่ก็ ราคาสูงพอสมควรนะครับแอดมินดูแล้วก็บางทีเห็นเหมือนว่าเป็นล้านก็มีนะครับตรงนี้ อ่าดูมานิดนึงนะครับ ตรงนี้เปอร์โยอันนี้ พอเห็นโลโก้นะฮะตอนนี้ก็รู้เลยอันนี้ก็นำเข้านะครับ ก็หลักล้านแหละนะครับล้าน up รถ นำเข้าอันนี้ ฝรั่งเศสนั่นมันหรือเปล่านะตรงมือครู่นะครับ เนี่ย คือหลากหลายยี่ห้ออยู่แหละนะครับ ตรงนี้อันนี้พอสนะครับตรงตัวนี้ เห็นป้ายเนี่ยยี่สิบกว่าล้านนะครับอันนี้ ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ใครอยากจะ เปลี่ยนรถก็นำได้ อันนี้มา โซนรถ อี วี หรือรถไฟฟ้าแต่งสวยนะครับตรงนี้ ครับน่าสนใจนะครับแอดมินย้อนกลับไปดูโซนอื่นๆกันบ้างนะครับเนี่ยฮะ ก็มีหลากหลายนะครับที่จะให้ครับตรงนี้แอดมินเดินมาตรงนี้ก็เห็น มีป้ายราคานะครับ แล้วก็เดินมาต่อนะครับ เนี่ยฮะ รถสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งรถตลาดแล้วก็รถนำเข้าที่แอดมิน ไม่รู้จักก็มีนะครับแอดมินก็โชคดีที่ได้มาเดินดูนะครับในงาน สวยๆนะครับ ก็เก็บบรรยากาศนะครับมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับตรงนี้ ก็ดูกันมานิดนึงนะครับ มีจัดอยู่สองฮอนะครับ จัดฮอสิบเอ็ดฮอสิบสองนะครับ ตรงนี้ เนี่ย อันนี้ก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อยากได้สักคันสองคันก็แนะนำนะครับมาจับจองหรือว่า รับรถ นะครับได้เลยนะครับตรงนี้ สีสดๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะฮะในรถ ที่มีจำหน่ายในเมืองไทยแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นรถในแนวรถหรูหรานะครับ หรือว่า รถหรู สวยๆนะครับ ครับคลิปงานบางกอก อิมพอร์ต คาร์แอนด์ยูสคาร์ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกอกถูกใจ และติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปนะครับ ตรงรถหรูคันสีส้มๆแดงๆนี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ